เมนูอร่อยของดอกเบญจมาศหรือว่าที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าคิกุ วันนี้ก็จะใช้ดอกเบญจมาศต้นสีเหลืองที่อยู่หน้าบ้าน ออกดอกบานฟูมากตอนนี้ แล้วก็บานทนบานนานให้ชื่นชมความงามหลายวันด้วย จะตัดไปทั้งหมดทุกดอกเลยนะ เอาให้เรียบ จะลองทำหลายๆเมนู อยากลองชิมเมนูนี้มากตามคอมเมนต์แนะนำว่าให้นำดอกเบญจมาศเนี่ยมาทอดให้กรอบแล้วทำน้ำส้มตำราดมาลองทำลองชิมเมนูนี้ครั้งแรกไปด้วยกัน ดอกเบญจมาศที่ปลูกเนี่ยก็ดอกใหญ่ ปีนี้ก็ได้ปลูกทั้งสีเหลืองสีชมพูเลย กินได้แบบปลอดภัยอุ่นใจเพราะว่าไม่ได้พ่นฉีดยาใดๆ ไปเข้าครัวด้วยกัน เด็ดกลีบดอกเบญจมาศออกแล้วก็นำลงใส่แป้งทอดเทมปุระ ทอดแบบเป็นแผ่ๆแบบนี้อร่อยกรอบสุดๆ ถ้าให้ลองชิมโดยที่ไม่รู้ว่าเอาดอกเบญจมาศมาทอดเนี่ยก็ทายไม่ถูกเหมือนกันนะ ทอดเสร็จแล้วก็เสิร์ฟคู่กับน้ำส้มตำไทยแบบนี้ ตักน้ำส้มตำราดบนดอกเบญจมาศทอด อร่อยลงตัวเข้ากันสุดๆ เมนูนี้นะให้สิบเต็มสิบเลย feel คล้ายๆส้มตำทอด หรือว่ายำผักบุ้งกรอบนัวๆแบบนั้นเลย แย่งกันกินกับลูกสาวสองคนอร่อยหยุดกินกันไม่ได้ ยกนิ้วให้เลย มาที่อีกหนึ่งเมนูของดอกเบญจมาศนั่นก็คือไข่เจียวดอกเบญจมาศจ้า เด็ดกลีบดอกออกแล้วก็ตอกไข่ใส่ ปรุงรสตีๆให้เข้ากันแล้วก็ส่งลงทอด เมนูไข่เจียวดอกเบญจมาศเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อร่อย แล้วก็ทำง่ายได้กินไวสุดๆ อยากได้ดอกเบญจมาศแน่นแค่ไหนก็ใส่ลงไปเยอะๆเลย ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ ดิฉันกินคู่กับน้ำพริกกะปิผักสด อร่อยลงตัวมากรู้สึกว่าทอดน้อยไปอีกละกินกับข้าวสวยร้อนๆ คิดว่าน่าจะเข้าได้กับทุกน้ำพริกเลยแหละที่ไม่มีกลิ่นของดอกเบญจมาศตอนที่กินเนี่ยก็เพราะว่าเด็ดใช้เฉพาะกลีบดอกของเขา ช่วงเกสรดอกตรงกลางเนี่ยก็จะมีรสขม ถ้านำดอกเบญจมาศไปทอดกรอบแบบเทมปุระก็เด็ดชุบแป้งทอดเฉพาะตรงกลีบดอกโลดเพราะว่าอีฉันได้ทดลองทอดแบบทั้งดอกแล้ว ทอดออกมาสวยฟูมาก แต่ว่าไม่อร่อยเพราะว่าติดรสขมตรงเกสร ตรงเกสรตรงกลางเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นของดอกเบญจมาศที่ยังแรงอยู่ แนะนำว่าเด็ดเฉพาะกลีบดอกลงชุบแป้งทอดดีกว่า จะได้ความกรอบกว่าอร่อยกว่า ต้องขอบคุณเมนูที่เพื่อนๆคอมเมนต์แนะนำกันมาด้วยนะ ดอกเบญจมาศทอดกรอบและราดน้ำส้มตำเนี่ยเลิศจริงเนี่ยก็อยากกินอีกแล้ว ปีเนี้ยก็ได้เมนูทีเด็ดของดอกเบญจมาศเพิ่มขึ้นแล้ว ดอกเบญจมาศเนี่ยไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะ ยังอร่อยด้วย